สวัสดีครับพบกันที่ช่อง TDEDCLUB เช่นเคยวันนี้จะพาทางบริการวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมไฮเดนเฮลและคู่นี้เป็นที่เจ้าบ้านอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายต่อราคามาที่ลูกครึ่งขาวจะลงสนามกันที่เวลาตีหนึ่งครึ่งของค่ำคืนนี้เตะกันที่สนามซิกนัทอีดูนาพาร์คทัศนะในเกมนี้โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เตรียมเปิดสนามซิกนัทอีดูนาพาร์คต้อนรับการเยือนของทีมไฮเดนเฮลโดยเจ้าบ้านโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้เป็นที่น่าพอใจแม้เกมล่าสุดจะทำได้เพียงแค่เสมอมาก็ตามทีแต่อย่างไรก็ตามลูกทีมของนูริสซาอินก็ยังคงไม่แพ้ให้กับใครมาแล้วเป็นเกมที่หกติดต่อกันแล้วกับทุกรายการและเป็นการชนะมาได้ถึงสี่เกมอีกด้วยทางฝั่งไฮเดนเฮลออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินสำหรับทีมของแฟรงค์สมิธล่าสุดก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะเอาบวกมาได้ทำให้พวกเขานั้นเก็บชัยมาได้ต่อเนื่องเป็นเกมที่สิบติดต่อกันแล้วแนวรุกผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำดูแล้วเกมนี้เจอทีมเยือนในเวลานี้ถือว่าเป็นงานที่ยากเพราะพวกเขานั้นกำลังมั่นใจแถมมีแนวรุกที่ถือว่าดุดันพอสมควรแม้เกรดบอลเจ้าบ้านจะเหนือกว่าแต่เรทยังแพงเกินเชื่อว่าเจ้าบ้านจะยังไม่ผ่านในเกมนี้เกมนี้เทใจไปบอลรองไฮเดนเฮลต้านได้ไม่กลัวตายเอาละครับขอให้ปังๆทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนผมทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องทีเด็ดคลับของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลากันก่อนสวัสดีครับ